สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ
โอ้
โอ้
เขาถ่ายแล้ว
ถ่ายอะไร
นู่นยายเดินมาถ่ายเมื่อกี้เอาไปหมดแล้ว
โอ้ <laughs> ว้าโคตรปวดมืออะรถเนี่ยพวงมาลัยไม่ใช่เบานะนี่ หนักจัดอะ
เฮ้ย เฮ้ยขโมย
ก็มาเก็บมะม่วงเห็นเราเอามาด้วยแหละ
เออ
เก็บมะม่วงกินเหล้า
<laughs> เก็บมะม่วงเก็บเก็บเหล้าเห็นมะม่วงแล้วมาด้วย
เก็บมะม่วงเห็นเรา
เจ้า น้อง เอ็งลงได้ปะ
ลงได้เราอยู่ข้างนอกเนาะ
ฮะ ได้อู้
ไม่มีใครรับเรามา
จอดจอดไม่ถึงสิบไม่ถึงห้านาทีหรอกเสร็จเลย
ฮะ
ฮะ
ไม่มีใครรับเรามา
เท่าแก่ไง
สเกมาแล้วบ่
มาแล้ว
นี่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  ปากเหมือน
เอาไปลงให้พี่ด้วย ว่าอะไรบอบอยู่นี่ไม่มีอะไร
ก็บอกแล้วอยู่เนี่ยอย่าฝันนะได้มาโคสาจอด
บอกแล้วว่าอย่าขับแมคโครอย่าขับแมคโคร
ไม่ไม่มีเวลาไม่ได้ลงคลิปหรอก ไม่มีเน็ต
ผมจอดสิบนาทีเสร็จ
หรือไม่หรือไม่ทำไมเหลี่ยมนี่มันไม่มีเน็ตข้างนี้กับเขาฝั่งนี้กับเขาไงมันเป็นแอ่ง
แต่ตรงนั้นอ่ะเน็ตยังดีเลยนะตอนที่ทำ
ที่แรกแล้วน่าเกลือ
ขึ้นมาหายหมดเลย
ถ้าข้างหน้าเกลือนะมีอยู่ มีแถวนี้ก็มี
ถึงสามแยกอะไรมีมีเน็ต
อืม
ไม่แถวนี้ก็มีมันก็มีเป็นบางที่ต้องเดินเดินหาเป็นเหลี่ยมมันจะเป็นเหลี่ยม
มุมต้องสูงๆหน่อย
นู่นพี่กับปนังพี่
ทำไมเสี่ยบอยถึงไม่ถ่ายคลิปครับนี่ เอฟ ซี รอชมช่อง
โอ
เออ
เสี่ยบอยหกล้อซิ่งครับ
ยไอ้นี่ก็เนาะ
โอ้ ถ่ายไงดูว่าเน็ตก็ไม่มี
เงี้ยจบนี้อ้าวเป็นจบที
โอ้ข้างนอกไง
นอนตรงนั้นยังสบายอ่ะถ้านอน
เอ๊ะ เมื่อเช้าพาพาตะเลิดวะ
เนี่ยตรงนี้
<laughs> พี่ธง
มีกระท่อม
สัมภาษณ์หน่อย
ความจมน้ำ
ตี
พวกนี้เลี้ยวตามนี้ไป
<laughs> ตะเลิดสองรอบ
คุยโทรศัพท์คุยโทรศัพท์อยู่เหรอหันเข้ามาว้าวตะเลย
โอ้พูดเลยดังแท้กลัวกลัวป่าไม่ได้ยินวะเฮ้ย
โอ้
มันสะท้อนคุยเบาอะไรกันมันสะท้อน
<laughs> โอ้
เห็นไหมเนาะ
แต่เขาจะพูดเขาเนาะเฮ้ยแน่เลย
สวัสดีครับ
ยะตานั่งขุดมันอยู่เนี่ยไอ้ต้อม ตานั่นตะโกนมาต้อมตบ
เออตัวดงแกโอ้อาจจะได้อะไรทะเลมันใช่หาวว้าวกี่เดิมโรยกี่เดิมกี่ตะเกียง
โอ้เดี๋ยว
เออคำแสดงกี่ทะเลอะไรเนาะ อย่าเออลูกกันนะ
ขับสนุกไหม
เอออะไรมัน
ฮะ
ขับสนุกไหม
จอด
ฮะ
ขับยากไหม
เดิน
มันก็ขับมันขับสบายดิมันไม่มันไม่เหมือนรถเล็กไง รูดหลุมเลย
ปั๊มเสร็จแล้วเสร็จแล้วกี่โกงงั้นจะได้ไปเ
แนมแนมไม่มีหักหรอกมั้ง
มันไม่หักแล้วแน่มันอะยางมันใหญ่
ตะเลย
แต่แต่แต่มันเสียอย่างเดียวแหละมันถ้าไม่เร่งเครื่องมันจะหมุนล้อไม่ได้
มันมันต้องเบิ้ลมันเป็นมันไม่เหมือนต้องเบิ้ล
ต้องเบิ้ล กับรถโอ้โหไม่ใช่ไฟแตกหมดแล้วโอ้ยยังไม่แตกอยู่ ชนตอไม้
ทำไมเล็กนะ
มองมันไม่มีกระจกมองหมาเออต้องเดี๋ยวไปทำดีกว่า ตามจริงมันต้องทำมองหมา
ขนาดดันมาซาออกเองก็ตัดในนั่นมาเชื่อมทั้งหน้า
ไม่มันเป็นอันนี้
มันติดเลยมัน
เชื่อมข้าง
ติดเลย
ติดเลย
เออนั่นแหละไม่ตัดขาใหม่อ่ะใส่ขายาวกว่าเดิมอ่ะใส่มาทั้งไหน
ไม่ มันต้องโค้งอย่างนี้ทำขาโค้ง
ไม่อ่ะตัดขาใหม่ขายาว
ร็อกกี้ผมก็ทำขาโค้งเหมือนกัน
นู้นไปบนเสา
ฮะ
นี่นะซื้อกับกระตุกตู้มาถึงจะใส่บานหนึ่งข้างใน อันนี้โยโลคลาย
อืมทางการจะมาเถอะหมดคืนปลาหมึกยังบอลไม่ อะไรตู้อะไรตู้
เอ้คำจอดมันเลยนะจันชูโมนให้ชูบอย เห็นไหมผมบอกแล้วว่าจะ
อ๋อแกมานี่ไม่ได้ยินแต่คุณแกคุยว่ามันมันอยู่นั้นไม่ค่อยมีสัญญาณมันยังดูหรอก
ชูชายจอดแล้วอะ
คุยแล้วมันสะดุดสะดุดแล้วก็บอกว่าอะไรไปข้างป่ายางป่ายาง
โอ้ ดีแต่ดินนี่ไม่ค่อยติดกระบะเท่าไหร่หรอก
ผมมาจอดตรงนี้ผมว่าตรงนี้ได้เห็นในคลิปไง ตอนแรกในคลิปจะไปดูตรงนู้นกลับดูข้างหน้านู้น เสร็จพอตอนแกเคยกลับมาแล้วนะ แกมาจอดตรงนี้แหละอู้ดินสต็อกแค่ไอ้เราก็มองจำเหลี่ยมได้นะ เฮ้ยมันก็เหลี่ยมนี่เลยว่าล็อกสองวะ ตอนแรกตรงนู้นเนาะ
พึ่งพึ่ง พึ่งพึ่ง
แม่งนี่แม่งโนกูจะมาเนี่ย
พึ่ง
แม่งนั่งอยู่แม่งมากวนอีก
เด็กแว่นพี่
อื ม
อย่าพึ่ง พึ่งพึ่งอย่าอย่าพึ่ง
โว้เด็กแว้น โอ้
ไม่มีประโยชน์เลยครับดูหมดเลย ลำโพงกับพังไอ้เหี้ยเปิดบลูทูธดีๆครับ เรียบเลยควันขึ้น
โอ้ยให้ลิงนะ ให้ลิงเดือน
ไม่ได้เอาเครื่องเสียงมาวะพี่ธง
ไอ้เจ๊กมันขาดแล้วไอ้เจ๊ก
บอ
มันช็อตขาด
เชื่อมบลูทูธ
เมาอะครับผมเมาครับเลยได้ยัง
บะเลย
เคยธนาคารเปิดทั้งวันเนาะ
สุดเรา ไว้บ้านก็ไม่ได้เปิดหรอกก็ไว้นี่เลย
ร้อน
โอ้ร้อน
ผมหาแกด้วยข้าว
ดินเลยเยอะไหมเนี่ย จะบอยทำอะไรเนี่ย
โทรแล้ว ถ้าอยากโทรโทรไป
โทรยังไงได้โย
สัญญาณก็ไม่มีแล้ว
ขนาดตรงที่ผมจอดยังช้าเลย
ไหนต้องสามแยก
ต้อง ต้องจอดตรงไหนทางดินเลยอะ
สามแยก
เร็ว เติมเต็มเลยวะ
แหม ครึ่งหนึ่ง ครับ
อืมยังยังอยู่ดียังอยู่ดี
ต้มต้มกินอร่อยนะ
อู้ ดินเหลือโอ้ดินเหลือเยอะมากเลยครับนี่ ดินเหลือประมาณพันกว่าเที่ยวครับสองพัน <laughs> รถนี้ติดกระบะเยอะสุดแล้วมั้งนี่รถพี่บอยอะ รถผมติดข้างเดียวนิดเดียวเอง แต่กระบะจะยักษ์มันเรียบนะมันไม่ค่อยติดหรอก
เราที่เราโนเราเตร มันไหลมานี่เลย ลิฟมันเจ้าเมื่อกี้
ทำไมอื่นต้องตะโกนด้วยตัวอื่น
กดหากันไหม
โอ้
ตอนเย็นไปนั่งตรงนี้
เราใช้เสียงมา
เอาตอนมันติดกันเลยไม่มีใครเลยเป็นอะไร
มีผู้สาวไหม ผู้สาว แอร์เย็นครับรถเสี่ยบอย เย็นเจี๊ยบเลยไหม โอ้นี่มันรถจ่า
ผมมีรีสอร์ทผมจะไปนอนรีสอร์ท
สามดาวนี่นะ
เฮ้ยดาวใครหล่นกลางทางวะ
ดาวผมเลยมั้ง มีไหมเห็นไหม
เห็นอยู่ตรงนี้แหละ
บอกดาวเล็กใช่ไหม เออนั่นแหละ
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละตั้งแต่ใกล้ต้นไม้
มันมีอันหนึ่งมันจะหลุดแล้วฝั่งนู้น
ดาวอะไรอ่ะ
มันจะหลุดหมดแล้วนี่ฝั่งนี้ก็จะหลุดแล้ว
น่าจะดาวถังน้ำมันอะตกอ่ะ
ไม่ไอ้ดาวตรงรั้ว ดาวตรงรั้วข้าง
เหี้ยดูแดงเบอร์ช้าดิ
ของพี่บอยติดเยอะสุดแล้ว
โอ้รถกับโรดาหน่อย
<laughs> สมพอจะหัก
ติดตันมัน
เอาติดอะเอาติดรถพี่อะไหน
ติดอะไรดูนี่
ติด
เห็นไหมเห็นไหม
ติด ใส่น็อตบังฝุ่น
ไม่ใช่คน
เนี่ยมันต้องดาวประมาณนี้แล้วก็ติดเยอะๆ
คนนี้มันเยอะวี
โอ้ละ
ที่คำได้จะอัดเมนจะวีได้
ติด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 
บอกดีบอก
ตัวตาตังมัดเด้อ
ติดติด
เออ
เนี่ยมันต้องติดแบบเรียงอย่างนี้สวย
ไอ้มาเทโม
มามุกเอ้ย
หรือไม่นี่ติดตรงนี้ก็สวยนะ
เต้กับเออเต้เต้เต้
ตรงเนี้ยหนึ่ง
เออ สักสี่ตัวสี่อันพอดี
โอ้ห้าเลยเนี่ยให้มันมาถึงตรงเนี้ย ที่รถรถล่องอื่นชอบติดกันอะ
เอาไปว่าอู้
แมว
ไฟหลุดเองนู่
อู้เดี๋ยววาง ไว้อย่างงี้ดีกว่า
เฮ้ยมันล้น นี่มันจะนี่ยัง วางยาตัวเอง
<laughs> วางยารถเดี๋ยวไป เออ เปิดประตูยากจังวะ บาดบาด บาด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  มือเคล็ดเลยอะเมื่อกี้ ยกรั้วลงจากรถ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
เพื่อนกับเรามานะ
ฮะไปกินเพื่อนกับเหล้า
โอ้ผิดผิดผิด
อยากได้เป็นพักไปด้วยดู
<laughs> เด็กแว้นเยอะเนาะแถวเนี้ย อู้โดนโดนขานะ ถ้าโดนขาเมื่อกี้เดี๋ยวผมพาไปส่งโรงพยาบาลพี่ <laughs>
เปิดคาเมื่อกี้นี่นะ
เออ
ไม่สักทีเลย
เนี่ยเนี่ยต้นใหญ่เนี่ย
โอเคครับ
เอาจริง
ฮะ
ลงมาได้เลยนะต้นใหญ่
ทำไม
แต่ขนาดแล้วตก
เมื่อเช้ามันลั่น
ทำไมแบบ
เมื่อเช้าก็ลืมปิดถังครับดูครับดูหน้าตาคนลืมครับ
ปิดอะไร
<laughs>
เขาออกมาก่อนเขามาปิดทางทาง
เงี้ย
ตรงนั้นมันรก
<laughs>
ถ้าลืมปิดเขาจะลงไปปิดทำไมอะน้อง
เอาก็ลืมแล้วก็เพิ่งนึกได้เลย <laughs> บ๊ายบายครับ